สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์จ้าแนวทางหวยลาวสตาร์แนวทางของวันที่สี่เดือนสองจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกุมภาอ่ามื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับลาวสตาร์มื้อนี้คือเป็นวันที่สี่ที่แอดจอยลงไห้เนาะอ่าเป็นมื้อวันที่สองเนาะจากขอโทษขออภัยหลายโอ้ยมึน ลงหลายแนวทางแล้วค่ะเริ่มมึนเริ่มงงแล้วเด้อจ้า วันที่สองจะสำหรับลาวสตาร์ของเฮาจะสำหรับ วันที่สามนี่คือลงไห้วันแรกเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลกันก่อนจะผลของวันแรกที่ลงไห้จ้า สำหรับเลขเด่นอ่าเลขเด่นวิ่งรูดจ้าหกกับเจ็ดจ้า ผลจ้าหนึ่งเก้าแปดหลังหนึ่งหนึ่งโอ้โหมาลงไห้วันแรกก็เจอเบิ้ลดักซะเลย เจอเบิ้ลดักเลยเนาะของเฮามีเบิ้ลเลขเด่น หกหกกับเจ็ดเจ็ดโอ้โหเขาว่าเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งตัวเดียวกันถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนำไปแปลถือว่าปังเนาะหนึ่งหนึ่งของเฮามีเจ็ดเจ็ดสำหรับบนเก้าแปดของเฮาก็มีหกแปดจะตัวเน้นเลยถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดไปแปลไปสลับนี่ถือว่า ปังๆกันเลยทีเดียวเนาะ พลาดไปจะลงหายมือแรกจะล่างกับมาซับ เบิ่นเนาะจ้ะเบิ่นมาดัก สำหรับวันที่สี่ตามรุ่นกันต่อเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์ของเฮาจ้าลาวสตาร์ จากสถิติที่คำนวณนี่คือบอกเลยว่า มีเข่าแล้วก็มีรุดคือกันเด้อจากพี่น้อง เอฟ ซี จ้าจากได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจ้ะจากที่แอดจอยคำนวณย้อนหลังมานี่คือบางเถื่อบางครั้ง อ่าพลาดอยู่สองวันติดสามวันติดก็มีเด้อจ้ะแต่ว่าส่วนมากก็คือ เข่ามากกว่ารุดแต่ช่วงที่พลาดนี่ก็คือมีอยู่วันติดสองวันติดก็มีคือกันเนาะจ้ะแนวทางก็มีเขามีรุดเนาะจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะถามีตัวหมักตัวชอบปล่อยตามเนาะ วันที่สองสำหรับ หวยลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะลงให้ วันที่สองแนวทางสิมาให้ตามสูตรหรือบ่รอรุ่นจะสำหรับลาวสตาร์วันที่สี่ของเฮาจ้า ฮะ บ่แตกต่างกับหุ้น บ่แตกต่างกับแนวทางหวยลาวสามัคคีลาวสามัคคีลงให้วันแรกอันนั้นถือว่าปังวันที่สองบ่ปังวันที่สามบ่ปังวันที่สี่วันที่ห้าถือว่า ปัง ลาวสตาร์กะ ลุ้นกันต่อจ้ะ อาสิ มีเข่ามีรุดเนาะแนวทางสำหรับลาวสตาร์มือนี่จะเด่นไปที่ อ่าเมื่อวานมาเก้าแปดมือนี่คำนวณได้เก้ากับแปดคือเก้าละจ้า แปดแปดเก้าเก้าจะเบิ้ลเลขเด่นเด้อจะคือแปดแปดแล้วก็เก้าเก้าเมื่อวานนี้มาเก้าแปดเมื่อนี้ยังคำนวณได้เด่นเก้ากับแปดอยู่ อ่ะแปดกับเก้าของเฮาสิยังอยู่หรือบ่รอรุ่นจะสำหรับลาวสตาร์ของเฮาจ้า เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่ มี ตามนี้เลย สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจะจับคู่ แปดเก้าตัวเดิมเนาะคู่เด่นนะเผื่อร้อยมาตัวเดิมเนาะจ้ะแนวทางบนเองบนน สำหรับแนวทางหุ้นสำหรับแนวทาง แบบนี้เนาะ มาแล้วมาได้อีกมีอย่างหุ้นนี่คืออีหุ้นห่างเสกเนาะจ้ะเวลาหมักมาตัวเดิมกับตัวเดิมซ้ำๆ ห้าหน่วยคือกันเนาะจ้ะเวลาหมักหมักมาตัวเดิมกับหมักมาตัวเดิมซ้ำๆย้ำๆอย่างเด้อห้าหน่วย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนจ้ะสำหรับลาวสตาร์ของเฮาจ้า โอ้โห หลายแนวทางคักช่วงนี้ สำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจะเน้นไปที่เก้าสอง เก้าสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่งเบิ้ลเลขเด่นแปดแปด เก้าเก้าจะเน้นไปที่เบิ้ลเก้าเก้า อ่าโอเคเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์ของเฮาวันที่สี่ เดือนสองลงไหวันที่สองแนวทางคือตามนี้เลยจะมักตัวได้ชอบตัวได้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะแอดจอยกระสู้ให้เต็มที่จะเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมมีแนวทางใหม่ๆได้รับชมกันเนาะจ้ะแต่ว่า ถึงว่าสิเมื่อยสิท้อก็คือสู้ให้เต็มที่จ้ะจังไดก็ ขอขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี ละกันเนาะเห็นคนละไลค์คนละแชร์เห็นคนละหนึ่งติดตามเห็นคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็คือถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแอดจอยแล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า